ตอนนี้เหลือมึงที่รอดคนเดียวในทีมละ เดี๋ยวมึงเข้า site ไปวาง bomb นะ แล้วเดี๋ยวปา smoke ไปตรงนั้นเว้ย
โค้ชทีมชาติ
มึงปา smoke ไปตรงนั้น แล้วปิดมุมเว้ย แล้วมึงเข้าไปแอบรอ แล้วรอตุยตูด เพื่อจะยิงมันจากข้างหลังมึงทำได้เว้ย
หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากพวกเรากำลัง
ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่ผมนะครับ พาพี่ GREEN ezqelusia สุดเทพเนี่ยมาแบกตี้ PUBG คือเจมบูมพีนะครับ แกก็พาพวกเรานะครับ ขับรถไปนะครับ แล้วก็ตายห่า ผมตายห่าถึง2เกมนะครับ ไม่ได้เล่นเชี่ยอะไรเลยนะครับ โอ้ย <laughs>
อะไรอีก
พี่ทางนี้มีคนพี่ เฮ้ย โอ้
ดีมากที่จะ
งานเป็นหมาโดยที่แกเนี่ยก็โชว์โหดของแกนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยิงอยู่คนเดียวเลย มันอยู่คนเดียวนะครับ
พระเจ้าช่วย
What the fuck ฝีมือยิงเนี่ยผมไม่ขัดนะครับ แต่ฝีมือขับรถเนี่ยกูขอร้องเลยครับ อย่าให้เขาขับรถทีนะเพราะนั้นวันนี้ครับ เดี๋ยวเราพาพี่กรีนมาแบกอีกสักครั้งหนึ่งนะครับนะใครที่ชอบ PUBG พี่กรีนนะ ผมฝากกดไลค์ด้วยจะได้พาพี่เข้ามาแบกบ่อยๆนั่นเองครับไป let's go ครับ คำแต่ละคำที่มันแปะไว้ตรงคุกมันอ่านว่าอะไรวะ คิดว่าอะไร
ไหน
เนี่ยเห็นคุกเปล่ามันต้องบอกประมาณว่าแบบ จงทำดี แน่นอน
จงทำดี
มันไม่ใช่เบอร์หนึ่งเบอร์สองหรอวะ
อ๋อเหรอเบอร์หนึ่งเบอร์สอง
เกรดหนึ่งเกรดสองไงแล้วจะมาจงทำดีข้างนอกทำไมนักโทษมันอยู่ข้างในเฮีย
ไปพร้อมไหมฮะทุกท่าน
ไป
พร้อม
Let's go let's go เดี๋ยวผมพาไปที่รถเดี๋ยวผมพาไปที่รถ
มึงพูดแบบไม่ค่อยเต็มใจเลยพี่
อะไรอะไรอีก
เดี๋ยวรอผมก่อนดิ หารถอีกคันขอร้อง
ใช่ใช่เดี๋ยวผมพาไป
ขอร้อง
ครั้งที่สี่นี่ไม่ควรแล้ว เอาไปเลย กูเป็นคนเชื่อใจแล้วเชื่อใจอีก เชื่อใจด้วยเหรอ
เอา ไปสองคนไปสองคนปะ
ดีมากู
ไปเลยพี่โก
แอสตันมาติน
โอ้ย
เข้า
มึงไม่จอดให้กูด้วยซ้ำอ่ะ
สวย
กูจอด
สวยงามสวยงาม
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่ง
ผมเองผมเก็บยาน้ำผมเก็บยาน้ำ
ข้าวมันจะติดคอ
พี่เอายาปะกูมียาเยอะ
ไม่เป็นไรกูมีเยอะ
กูโยนมาแล้วเอ้ยหลัง
เฮ้ยเสียงรถมาหลังรถ
เอ้ย ยังแม่กูยิงน็อกไงเอา
อะไรอะอะไรกัน
ไม่ใช่กูเหรอ
ทำอะไรกัน
ซ่าแค่ไหนวะไอ้
ไหนวะ
สวยครับ
ตายคาถนนเนี่ย
เนี่ย อยู่ตรงนี้เนี่ยกลายเป็นศพไปแล้ว
เขายิงกันบึ้มปั๊บมึงยังไม่รู้
ไหน
เฮ้ยไม่ด้านหลังมาด้านหลังมา อ๋อมันขับไปแล้ว
เฮ้ยจอดมานี่จอด
ใช่ไหมใช่ไหมไอ้แม่งไม่ไปวะ
นี่เกี่ยวผม
ตรงนี้ตรงไหนวะ
ล้ม
What
มา
ตรงนี้ตรงไหน
เอาไป
ขึ้นมา
เอาไปพี่ขึ้นรถ
มันเหลือแค่สองตัวอยู่ขวาบนเรา
ไหนตะโขบกูอะ
ไม่รู้เฮ้ยหลังมีตีหลังเข้าอีกมีตีหลังเราเลย
เอาช่างมันช่างมันเดี๋ยวแม่ง
เห็นแล้วเดี๋ยวเราไปซ้ำไปก่อน
<laughs> เราจะลงไปเก็บศพมัน
ใช่ใช่ใช่เราต้องซ้ำมันก่อนเฮ้ยนี่มาสองตัว
ได้แล้ว
ล้มหนึ่ง
เจมขี่ชน
ต้นไม้หน้าผมต้นไม้
อีกตัวเนี่ยเลย
เลยเจม
หน้าผม
แค่ตัวเลยแค่ตัวเลยแค่ตัวฆ่ามัน
ไอ้เหี้ยเจมส์มันสาโคตรเหี้ยเลยโอ้
กูยิงได้ กูยิงได้กูยิงได้ ชุบก่อน
มาแล้วมาใครล้มสองใครล้มสอง
โอ้มันแล้วมึงดูกูจอดไอ้เหี้ยแม่ง
เฮ้ยต้องขยับรถต้องขยับรถ
เฮ้ย เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ต้องขยับรถต้องขยับรถมันเข้าไปช่วยไม่ได้เข้าไปช่วยไม่ได้
กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยเฮ้ย
ว้าว
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
พี่ขอโทษพี่ มันอยู่หลังควันคุณจีนเดี๋ยวผมจะวิ่งกลับหลังก่อนนะโอเคปะ
โอเคโอเคผมว่ามันปาเน็ต
แต่กูไปชุบพี่โอเคปะ
ขอบคุณ
ขอโทษขอโทษจริง
อุ้ย
เฮ้ยเอ้าโอ้โหขวามาอีก
อุ้ย ใครผิด
มันเยอะไปหมดเลยอ่ะ
จบเลย
มันเอาหนักมันเอาหนัก
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
มึงไม่ต้องออกมันตอนนี้มันไม่รู้เดี๋ยวไม่รู้เนียนไป
อยู่ขวาตัวหนึ่งติ๊กเขียว ใช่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 
ชุบทุกคนชุบทุกคน
โอ้โห
โอ้พระเจ้าช่วย
อุ้ยเจ็บแล้ว สองตัว
ว้ามันเก่งมันแม่นจังอ่ะ
แตกหน้าเขาให้
ไอ้เหี้ยโคตรแม่น
แม่งมาเจ็บเราตายวะ
ทำไมคนถึงเยอะขนาดนี้
เลย เราจะเล่นแบบแข่งเลยใช่ไหมแบบเราจะแบบวงนี้เราจะไปแคมป์ตรงนี้อย่างเงี้ย
ได้ได้ได้
ได้
เข้า position เข้า position ได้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 
จินตนาการว่าชนะนี้ได้1 ล้านเหรียญอะ
<laughs>
โลเพ
แม่งก็แข่งกันยังไงวะ
ก็ยิงศัตรูให้หมดเลยแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
แม่งก็เหมือนเดิมเลยดีกว่า
เมื่อกี้มันยิงมันไม่ได้จริงเหรอพี่ขอโทษ
เจมมุมมันโคตรเฮียเลยเว้ยที่มึงจอดกูอะ
กูคิดว่าแบบมึงจะแบบ
กูโดนบี้อยู่ข้างในอะมัน
กู
ปื
หนอนแมลงอะ
นมันยังแนบหน้าอกอยู่เลยตอนมึงจอด
เกมนี้คุณแสดงอภิมหารแบบ20 คิวโอเคปะ แล้วแชมป์คนดูก็จะไม่เชื่อไงว่าโหดโหดจริงก็คือได้แชมป์ถูกป่ะครับ
เอ้ยได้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 
ลงบ้านไหนพี่กำหนดเลย
หลังนี่เราจะลงแค่ตรงนี้
โอเค
ลงฮะ
ใช่ใช่สามหลังบนสามหลังบนก่อน
สามหลังบนก่อนโอเค
ใช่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 
โอเค
งั้นผมลงโกดังบนกว่า
เอ้ยแต่ โอ้เนี่ยเห็นปะเห็นบทใหญ่ปะเมืองที่ผมบอกอะที่ผมจะพาลงตอนแรกดูดิที่ผมบอกฮาร์ตี้
อ๋อเออว่ะ
โอ้โห
เอ้ยกับเราเหมือนจะเอ้ยมันเบียดไปสักครู่ที่เราไม่มีครับไม่มีเหมือนจะ
โอ้เดี๋ยวนี้เขา
free farm ละ
โอเค
โอ้ยอย่างนี้ดีเลยอย่างนี้ดีเลยอย่างนี้ดีเลย
โอ้ยเมืองหานี่มันจนตั้งแต่ปีที่แล้วจริงใน10 ปีที่แล้ว10 ปีที่แล้ว
จนตลอดไป
10 ปีที่แล้วจนยังไงแบบนี้ก็ยังจนอยู่ตลอดกาลอ่ะไม่ปรับ
เออ ใช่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 
rate drop สักที
เปิดไปเจอรองเท้า
แพทเก่า
<laughs> กับผ้าคลุม
คุณลงไปเจอเกงดีในข้างล่างได้ AK เอ้ยชีวิต
เฮ้ย
อะไรเอาอะไร
เฮ้ยไอ้สกู
ไม่เอาสโคปอะไรไหม
กำลังออกมาหาผมสกูกำลังออกมาหาผมสองตัว
ไม่เอา
สครู
ดัก
ครู
ออกมาหาโอเค
ได้นะดักได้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 ผมได้ฟรีผมได้ฟรี
โอเคกำลังไป
สองตัวเลย
เก่งจริงก็เก็บ2
โอ้กระสุนแม่งมาตกตรงไอ้เหี้ยยัดแม่อยู่ข้างหลังแล้วมันอยู่ข้างในแล้ว
รอ
ตายอย่างไรค่า
มันอยู่ในเมืองอะไรปะ
ใช่
เฮ้ย
อยู่กลางถนนเลยมันเข้ามาตั้งนานแล้ว
ล้มสามล้มสามผมล้มสามล้มสาม
ล้มสามแล้วล้มสามแล้ว ผมกำลังไปแต่บูมตายกลางถนนนะ เนี่ยนอนเหม็น
ตัวท้ายอยู่ต้นไม้นี้ตัวท้ายอยู่ต้นไม้นี้
น่าจะเจมมุมนั่นแหละ
ต้นไม้ โอ้
นี่โตที่เดียวกันเลย
ย อยู่ตรงนี้ต่างหากคุณจีน
ที่เดียวกันเลยไปพี่เดินไปตรงปูนแล้วก็จะเหมือนกันเลยแหละ
ไอ้เหี้ย
อันนั้นคือตัวท้ายครับตัวท้ายแล้ว
อยู่ตรงต้นไม้เนี่ยอยู่ข้างหน้ากูต่างหาก
นั่นแหละพี่แป๊บ
โอ
แป๊บ ขวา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 
้
ไหนวะ
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละซูมไปตรงนั้นแหละแถวนั้นแหละแถวนั้นแหละ
หลังกำแพงอะหลังกำแพงเออหลังกำแพงแล้ว
ผมดักให้อยู่ผมดักให้อยู่ เจอปะ
เดินเดิน
ผมไม่เจอตัวมันหรอ
เดินไปนอนเหมือนกูก็ได้
เห็นแล้วเห็นแล้วมันแป๊บๆอยู่
กำแพงเหรอกำแพงเหรอหรือบนบ้าน
ใช่ใช่
ใช่
กำแพง
ใช่ใช่
กำแพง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 เดี๋ยวละ
มันไม่กล้า มันไม่กล้า
บอล
ไปชุบ
ชุบได้ครับชุบได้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 
โอ้
เชี่ยการสเปรย์แบบคูณสี่อ่ะ แบบนักแข่งเลยอะ
ไอ้เหี้ย
แม่งวิ่งมานอนตายข้างกูเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยที่เดียวกัน บอกเลยครับพี่
ไอ้ถ้างั้นเดี๋ยวเราไอ้นี่ก็ได้เราอยู่เมืองเนี้ยเดี๋ยวเรารอเอ้ยฝากผมฝากเก็บรถคันนี้หน่อยจะได้ไปเก็บของตัวเองได้เพราะว่าตรงเนี้ยตายสี่ศพเลย ของอิ่มๆเลย
ไปพี่ ไปเก็บรถ
ไปเก็บรถ
ในรถกูจะหัก
เฮ้ยคนมันอะ คนในพีหน้ามึงอะ
ไหน
กูมาร์คให้หมู่บ้านนี้หมู่บ้านหนึ่งไกลอยู่ไกลอยู่
ไหนวะ โอ้ไกลแล้วเห็นได้ไงวะ
กูเห็นเอาเป็นว่ากูเห็นโอเคปะ
โอเค2 นาที
เมื่อกี้จะไปไหนอะ
ผมว่าเดี๋ยวเราเข้าไปรอในวงเลยไหม
กูจะไปไหนได้วะ
แล้ว
กูใช้ปืนกูอยู่
เราจะไม่รูทศพพวกเราก่อนนะศพ
กลั
ไม่อะ
วไอ้ที่เมืองน้ำมันจะมาเดี๋ยว
ไม่
เอาก่อน
ผมลองเฝ้าไว้ให้ก่อน
แล้วกูเฝ้าให้ก็ได้
เรา หาที่หลบในเมืองไว้ก็ได้
แล้วกูก็จะพาพวกกูไป3 คน ปล่อยเขาไปคนเดียวก่อนก็ได้
ไม่ใช่สี่อะ
นี่เร
ไม่เขาดูแลตัวเองได้ไง
าอยู่ฝั่งนี้ได้เฮ้ยรถขับมาชิบหายแล้ว
เฮ้ยโห
โอ้ปีนมาด้วย
เราไปรับ
เอามัน อะไรวะเนี่ย
หมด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 
เอาควาย
ไอ้เหี้ย
ก็ไม่เป็นควายขนาดนั้นวะ
โอเคเดี๋ยวผมลงตรงศพประมาณเลยดีกว่า
ได้
ได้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 เดี๋ยวผมรอ
อะไรวะ
ถ้างั้นเราต้องไปคุมบนเขาไว้ก่อนครับ
แอมแบล็ก เราจะไปไหนเนี่ย
กูจะมาเอารถอ่ะกูไม่นั่งคันเดียวกับมึง
ศพมีปะ ศพไม่มีเดี๋ยว
บวกระเบิดไปแล้ว
ไปหา
นั่งกันเดียวกูด้วย อ่ะ
คือถ้าเป็นไปได้อะ
เล่นตรงไหนครับเราจะต้องเล่นตรงไหนเล่นในบ้านปะ
คือถ้าปิดแชมป์อะผมว่าบ้านเลขสี่ถ้าปิดแชมป์นะ
โอเค
สี่โอเค
แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่ามีคนเปล่าเดี๋ยวผมพาไปขับตามผมไปอะอย่าขับออกไอเขาเรียกว่าไงอย่าขับแบบโฉบบ้านอะ ขับแบบเนินเขาหน่อยเดี๋ยวผมขับนำให้
มันไม่เหมือน PUBG มาก่อนแล้วมันสเปรย์ล่วงรถเลย
อืม
แม่นพวกนี้
กูไปด้วย พี่กูไปด้วย พี่
เฮียรถความเยอะไหม
อย่าโยนพี่
พี่บูมเดี๋ยวผมฝากดูตรงเนินนี้นะ
ได้
ตีเขียวตีเขียว เฮ้ยบ้านนี้ไม่มีคนไม่มีคนเดี๋ยวเราเล่นเราเล่นหัวกับท้ายบ้านเดี๋ยวผมเล่นฝั่งท้ายให้
รู้ได้ไงว่าไม่มีคนผม
บ้านปิดรถร้อยดรอปอยู่ครบถ้วน
เฮ้ยบานเชียร์อีกแล้ว
อยู่ โอเคเรียบร้อย
ได้เลย
อยู่ฝั่งนี้ไว้ด้วยครับฝั่งติ๊กสี่ติ๊กเขียวผมติ๊กเขียวผม
ได้เลย
โอเค
ผมเดี๋ยวผมไปเอง
ฝั่งนั้นก็มีคน แต่ฝั่งผมมันเป็นฝั่งปะทะฝั่งตรงนี้คนจะเยอะเอารถไปติดไว้ด้วยคันหนึ่งก็ดีนะ นี่เดี๋ยวผมเอาไปให้ ตอนนี้เราต้องระวังตี้ฝั่งติ๊กเขียวผมมันน่าจะมีตี้มูฟมาสักตี้หนึ่ง ว่าไม่รู้ว่ามันจะขึ้นข้างบนหรือมาตรงฝั่งเรา ผมเห็นแน่ๆแต่ตามกราฟผมมันมีอย่างละตี้
ทำไมรถถึงมาอยู่บนนั้นวะ
กูอยากยิงจังเลย
ไอ้เหี้ยกูไม่ยอมโดนวงบีบตายเลยล่ะรอบเนี้ย
เฮ้ยวงเรา รอยิงอย่างเดียวพอบ้านเราคือกลางวงมากละ
เรารอแชมป์เลยใช่ไหมไอพี่ไป
ใช่ครับใช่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 
ทิ้งของนั่นเลย
รอยิงแชมป์เห็นนี้มีภาพนะครับนี่เนี่ยมันอยู่เนินนี้ตี้นึงเนี่ยเนินติ๊กเขียวผมตรงฝั่งนี้เลย
โอเครับทราบ
เนี่ยน็อกน่าจะเป็นตี้หกน่าจะเป็นตี้หกหกกับ15 15คือตี้บ้าน
โอ้โหมีนับเลขด้วยเหรอ6 กับ 15เชี่ย
ใช่ใช่
แล้วเราจะเอามอไซค์นี้ออกไปยังไงวะพี่
เนี่ยยกล้อออกหน้าต่างไป
แบบทอมครูซเลยนะ
เอาขึ้นบ้านเหรอ
เออ
เดี๋ยวมันจะบังมึงตอนเขาปาระเบิดมาคอยดูนะ
<laughs>
มึงจะตายเพราะมอเตอร์ไซค์นั่นแหละไอ้เหี้ย
แม่งกูไปพร้อมมันนี่แหละ
ไอพี่ไหนมึงคาดเดาได้ว่ามันอยู่ตรงไหน
ไม่รู้อะ
จบไง ไม่ต้องคิดด้วย
เอาเลย เอาเลย <laughs> เอาเลย
<laughs> มันกูอยากว่ะ
เอาเลยกูไม่เจ็บหรอกเจม
คันๆใช่ไหม
แค่วิดีโอเกมอะ
แค่วิดีโอเกม แค่คำพูดเก่าอยู่ไหม
เฮ้ยพี่มันหล่นพี่
<laughs> เอาให้กูตายไปเลยเจม
ไอ้ควายเอ้ยมึงก็
กูโทษมึงไอ้เหี้ย แม่งกูโทษมึงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูไม่รู
แม่งโคตรโยน้เกมเลยปาระเบิดใส่รถกูไอ้เหี้ย
กูไม่ได้ปากูเก็บไปแล้วก็กูบอกให้มึงวิ่ง
เอ้าแล้วมันคงไว้เหรอ
กูไม่ได้ปาแต่ระเบิดออกไปเลย
แม่งมันคงทันมั้ง
ไม่ กูลองแล้วมันเก็บได้
ดูทุกคนดูไว้ใครโยน
ไอ้บูมมึงเข้าใจใช่ไหมว่ามันแกะตอนแรก
ไม่
ไม่
เข้าใจหรอกมันไม่
มันแกะสลัก
เข้าใจไม่เข้าใจกูไม่เห็น
เข้าใจหรอก มันไม่เข้าใจหรอก
ไม่เข้าใจกูไม่เห็น
ไอ้เหี้ย
วงเราครับวงเราแชมป์แน่นอนอันนี้การันตีละ
วงแชมป์แน่นอน
ผมว่าเราต้องขึ้นไปเล่นบนนี้แล้วก็อยู่บ้านไปอะ
บนนี้คือบนเลข4ใช่ไหมฮะ
ตรงที่เขียวผมใช่ เราจะแชมป์ร้อยเลย
ได้ คุณกินขึ้นไปก่อนเลยเดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้เอง
ได้แต่ผมขึ้นไป
นะพวกมึงก็อยู่บ้านอะไรแล้วไว้กันคนเข้ามา
ก็เลยเดี๋ยวกูอยู่กับเจมส์
<laughs> อยู่กับเจมบอลมันไปก่อน
<laughs> ถ้าเรามันโดนระวังโดนชนนะถ้าโดนชนรีบบอกผมเลยผมรีบลงมา
อ้าวเฮีย
ลงมาทันอยู่ เฮ้ยเห็นปะมีรถมาขวามือเราเห็นแล้วพี่
ขวามือ mark ให้หน่อยครับ
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่เดี๋ยวเราอย่าเพิ่งยิงมันนะอย่าเพิ่งยิงมันนะเดี๋ยวรอยิงมันตอนนิ่งๆเอ
ฮะ โอ้เฮีย
๊
airdrop ไปตกเฮียอะไรตกกูไปดีกว่า goodbye
ไม่เอาเหรอ
แมว
พี่เรายิงตัวขวาปะ
โอ้เชี่ย
ครับ
ตัวที่มันนั่งนิ่งๆเหรอปะพอปะ
พร้อมครับ
เดี๋ยวรอแป๊บนะหนึ่งสองสามเอา
แล้วมันตัวซ้ายไม่ใช่เหรอ
อุ้ยโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรสบาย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 
มึงยิงใครกันวะเอาบูไม่อยู่กับกูเหรอ
อยู่
อยู่นี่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 
กูวนดูอยู่
มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่สบายสบายครับสบายเดี๋ยวเราเจาะยางมันไปไหนไม่ได้แล้วมันแพ้แล้ว
เอายาไหมผมมีเยอะมากเลย
อ๋อผมมี เฮ้ย
ไหนวะเฮีย
ไหนวะ mark ไหนวะ
เกมตรงเราไม่เห็นส้นตีนเลยตั้งนั้นเราอยู่คนละที่กับเขา
mark อะไรอ่ะ
ล้มหนึ่ง
ไม่แต่ว่า
โอ้นั่นเหรอ
มันอยู่ในวงไงคือเราคุมตรงนี้แบบเราได้สองมุมเลย
ใช่
อ๋อบ้านนี้ใช่ไหมบูมบูมตรงกูเห็นตรงกูเห็น
โอเคเดี๋ยวกูไปดูครับ
ชั้นสามชั้นสาม ตรงหินนี้ตรงหินนี้ หนึ่ง โหแม่งดูมันกันจังวะ
มีรถผ่านหน้าไปด้วยมีควันอีก
โอ้โหแล้ววง
โอ้ กูไปหามันวะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเราไปปิดตี้มันเราต้องไปปิดตี้มันตี้นะเดี๋ยวเรารอตัดไปอีกสักหน่อย
เราเซ็ตรถก่อนไหม
รถอยู่ข้างล่างแล้ว
เรียบร้อยไม่มีอะไรแล้ว
โอเคเราจะไปรถคนละคันเลย
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่งผมเอง <laughs> เดี๋ยวเราไปเดินติ๊กสี่กันแล้วเราก็เฮ้ยสองคนออกมาเดินติ๊กสี่ได้เลยนะผมติ๊กไว้ให้ละ
ได้
ใช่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 ออกไปแล้วมันอยู่เนินนี้
เป็นเกาะไหม เอาไปเอาไปเถอะผมไม่มีค่า
service ได้ทุกอย่างอะ
อยู่เนินนี้มันอยู่เนินนี้
อะไรเลยผมไม่มีค่าอะไรเลยเก็บไป
ไอ้คน spoil
โอเค
เอาโยนเกาะเก่าได้ปะ
ได้รถผมไปอยู่ไหน
ไอ้ผมเอากรอบผมเต็มกรอบผมเต็ม
ไม่ให้พวกผมมาอยู่ไหน
อ๋อเนินนี้นี่เนินนี้เนินนี้แค่นี้อยู่แค่นี้พอครับเดี๋ยวรอไปปิด
เนินนั้นมัน มีตี้เลขหนึ่งครับ
อ๋อไม่จอดแค่ตรงนี้จอดแค่ตรงนี้ตัวเขียวจอดแค่ตัวเขียว
แม่งกูยังไม่เห็นโดนที่อะไรเลยวะ
จอดแค่ตรงนี้อ่ะ
โอเค
ใช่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 มาเดี๋ยวผมลงไปด้วย
ให้ผมไปรับปะให้ผมไปรับปะ
ไม่ผมมีรถผมมีรถกำลังไปกำลังไป โอเคเดี๋ยวเราต้องไปปิดที่หน้ากันนะ
กูบล็อกซ้ายให้บุม
รอเดี๋ยวเรารอตีมันพร้อมวง
เราต้องใช้รถอยู่ป่ะครับ
เราต้องไปปิดอันนี้แชมป์เลยใช่ใช่เราต้องขับไปที่มัน หรือไม่ก็สโมกไปปิดมันก็ได้สองอย่าง
ผมกลัวไอ้เหี้ยบ้านข้างบนหัวแล้วเนี่ยไม่มีหรอ
มันนอกวงมันนอกวงเดี๋ยวมันจะต้องออกรอวงกินมันแป๊บนึง
มันจะไม่ปาระเบิดไปใช่ไหม
เอ้ยมันวิ่งลงเลย จะล้มจะล้มจะล้ม ประมาณนี้ ล้ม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 
airdrop ซ้าย airdrop
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ตายฮะแล้วตีเลยนะแล้วตีเลยนะแล้วมาผมปาเน่ไปเยอะๆผมเน่ผมเน่ผม
ซ้าย
โอเคโอเคโอเค
เน่
โอเคอะป่าเข้าไปป่าเข้าไป กูทำอะไร
มีคน กระโดดร่มกระโดดร่มขวามือขวามือขวามือแล้ว
ขวามือขวามือกระโดดล้ม อุ้ย
ตาย
กูได้ปืนใหม่เชี่ยมาว่ะ
อยู่ในนี้อยู่ในนี้ตัวท้ายแน่เลยว่ะผมว่าใช่ตัวท้ายตัวท้ายตัวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
snipe ใหม่ อันนั้นขอ snipe ใหม่แบบคม
หาเลยหาเลยเอาผมส่งให้เลยตัวเนี้ยหาตำแหน่งหาตำแหน่ง
นี่
เดี๋ยวผมขอให้
โว้ย
ข้างล่างข้างล่างนี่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 เดี๋ยวผมไปให้เดี๋ยวผมไปให้
ต้นไม้ใช่ปะ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
จัดผมไปให้ผมไปให้
ซ้ายมือผมเลย
อ่ะไม่ขาว
ผมจะไป no scope มัน no scope
ลุย
เอ้ย เอ้ย
ลุย
no scope
ลุย
เฮ้ย
ลุย
โดนดิไป
เฮ้ย ชนะที
เป็นไม่ได้จริงเหรอวะการได้แชมป์ PUBG
มาแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยศูนย์
มันหยุด
damage แล้วนี่
<laughs> บูมศูนย์ damage เหรอ โอ้โหแล้วพี่กีนเขาแบบ9 kill 1,300 damage แล้วพวกกูแม่งแบบ100 damage 0 damage
สวยมากครับทุกคนสวยมากครับ
50
ไอพี50โอ้ย เหมือนไม่ได้มาเล่นเลย โคตรแบก